สวัสดีคุณผู้ชมที่ หล่อสวยสวยเก๋ทุกท่านกันด้วยนะครับ โอ้โห คลิปนี้เป็นไง ลิงฟาร์มอย่างเทพ ฟาร์มเทพมาแล้ว ลิงเติม skin นะครับ แสดงว่าต้องโหดแน่เรา คลิปนี้อยู่กับตาจีนะ
No heart
ผมเลือกตัวผิดมาชีวิตจะเปลี่ยนหรือไม่ ลองดูเอาแล้วกัน มันไม่ได้ผิด ที่ผมเลือก มันผิดที่เขาเลือกตัว mage ที่กดเลนมาละ <laughs> ผมน่าจะเอาคิกซี่มาว่ะ เอาวีล่ามามันจะ ทันการไหมเนี่ย คือต้องรอถึง ulti อะ
Bond with others.
ถึงจะพอดวลได้อะ แต่ไม่เป็นไร ลิงเรามี skin ต้องเก่งแน่นอน เห็นไหมครับ มาแล้ว มาเติมแล้วเห็นไหมเดินเกมเซียนด้วย ปักเขาให้ เข้าไปหนึ่งข้อ มาแล้วลิง อุพาตีนมาให้แล้ว เฮ้ยแต่ฟาร์มเขาก็เอาเหมือนกันนะ เอาเรื่อง ดูดิ ดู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  skill ผม cooldown อยู่ ดูมันเอาเรื่องนะ mage ตัวนี้มันเอาเรื่องนะ กดไปครึ่งหลอดแล้วป้อมเรา
Do I owe my obedience?
หิวอะไรล่ะพ่อหนุ่ม หิวอะไร เฮ้ยแล้ว mage มันไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง mage มันมาเอาแดง เฮ้ย mage ตัวนี้มัน ชักจะเอาใหญ่แล้ว โอ้โห มัน stun โอ้โห กะ flicker ไป stun ให้ลิงตีนะครับ ไม่ถึง
Ally has been slain.
มันจะเวทป่าเราตลอด ให้มันออกมาลึกๆหน่อย เอ้ามันก็ยิงฟรีดิเพื่อน มองให้มันออกมา <laughs> รอมันออกมาลึกๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงเสร็จแล้วมันก็เข้าป้อม ไปมาแล้ว หนึ่ง สอง โอ้โห เรียวมะแม่งมา สอนทันเลยแต่ดีนะเพื่อนเราสอน โอ้ยอะ เป็นไงล่ะ
An ally has been slain. An enemy has
ขอสักคิวหนึ่งก่อนดิ ของจะได้มี หนึ่ง สอง มาแล้วหนึ่ง
An enemy. The enemy's invading our
ปักเขาให้ ปักเขาให้ ตายไหมมึง ผมต้องกลับแล้ว ไม่ไหวแล้ว
Shut down.
สโลว์ไหม ผมต้องตามไปครับ เผื่อเพื่อนสโลว์ได้ไงวะนะ สโลว์แล้วเราก็หัวใจเป็นชุดไป หายไป อันตรธานหายไปในพริบตา
You look like a budget design.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ลึกไปมุ้ย ลึกไปมุ้ย โอ้มันมาแล้ว ไอ้นี่มันหิวเกิน ความฝั่งนู้นอะ
You look like a budget design.
เข้าแล้วออกยาก เพราะว่าทีมผมมีสตันไง
Bond with others.
สตันสโลอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ออกไปสองรอบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ฟาร์มเขาอะ นี่ไงล่ะ หยอกหยอก
A person that smiles.
ไอ้ยะ สตันขอหนึ่งแต่โอ้โหย ไอ้ยะ ดีนะได้ก่อน บักยอนแม่งสับ ดูดเลือดหน่อย เล่นมัน
A person that smiles. Be unhappy.
ไม่รู้ละสิว่าจะมีคนมาซ้อนนะพ่อหนุ่ม ฮะ
You look like a budget design.
มีมันจะมา มีมันจะมาลัด เดี๋ยวการให้ ตึกเขาให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยยอนยอน เฮ้ยมันมาเยอะแล้ว เอาทันไหมเนี่ย ทันทันทัน สถานการณ์ โห ถ้าทีมแก๊งแก๊งแบบเนี้ย ผมว่าคิกซี่ดีกว่านะครับ ดีกว่าเยอะเลยอะ โห ถ้าเป็นคิกซี่ผมเข้าไปแล้วเนี่ย เข้าไป ปากเขาให้สตันไปแล้ว ปล่อยไปแล้วก็ flicker กลับ แล้วได้ kill ด้วยเป็นไง ทิ้ง skill ไปแล้วก็ flicker กลับ skill หนึ่งมันแรงนะจริงๆ แต่ว่ามันช้า เนี่ย ถ้ามันพุ่งออกไปเหมือนผีเสื้อเหมือนพัดของคิกซี่อ่ะ คือดีโคตรอ่ะ ถือว่าโกงไปเลยดีกว่า ถ้า skill หนึ่งไวอ่ะ
No heart means no pain.
ปักเขาให้ไม่ได้ไม่ได้ กะจะลาสักหน่อย ลาพวกเดียวกันเองด้วยไง โดนทีมีร้องนะ skill หนึ่งอ่ะเฮ้ยย้อนเห็นได้ไงวะ ดูปัน
I just want everyone to be happy.
เฮ้ยเพื่อนเราสดเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไม่สดจริงว่ะ อื้อหือ รอบหน้าเจอตัวอย่างนี้ต้องจัดแล้ว จัดเสียวเฉียวแล้วซิซี่นั่นแหละ นี่ไงล่ะ ร้องร้อง
You look like a budget design.
ไม่ร้องนะ โอ้โห กลับก่อนไหม เฮ้ยเพื่อนแบบโอ้โหทีม สดเกินว่ะ เลือดเหลือข้อเดียวก็ไม่กลับแล้วครับ ทีมเรา นี่ไงล่ะ เนี่ยสุดท้ายก็ต้องกลับอยู่ดีป่ะ กลับแบบมี cooldown ด้วย cooldown นานด้วย ทันไหม โอ้ เป็นไงครับ จังหวะมันประมาณ หนึ่งวิครึ่งอะ skill ถึงจะออกอะ
You look like a budget design.
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกไง ตรงเนี้ย ถ้าเป็นคิกซี่มันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ skill หนึ่งแรงแรงแบบนี้ ควรจะออกไวนะครับ แต่ออกไม่ แต่ว่ามันก็ มันได้ stun แล้วไง stun กับ skill สาม คือถ้ามันออกไวแบบคิกซี่อีกก็จะโกงเกินไปนะสำหรับตาจี หรือว่าวีล่า ใน อาร์ วี นะครับ ถ้า skill หนึ่งออกไวนี่ก็คือ โกงโคตรเลยผมว่า
Bond with
ปล่อยปุ๊บออกปั๊บอะถ้าไม่มี delay อะ นี่ไงล่ะ เจอเขาให้รอเพื่อน stun นี่ไงล่ะ จบแบบเจ็บๆ ยิงป้อมมัน ยิงแต่ป้อม เจอเขาให้อีกสักดอกหนึ่งสิ ก่อนจบ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อยู่แรงอะไรแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ไม่ได้เล่นมาหลายวันมากนะครับ คลิปก่อนๆที่ลงไปก็คือคลิปที่ผมเล่นแล้วก็ลงทิ้งเอาไว้นะ
I just want everyone to be happy.
แต่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่น หลายวันละ เอ็ม วี พี เฉยเลย ตอนแรกคิดว่า carry น่าจะได้นะครับเนี่ย